ไปเที่ยวแล้วลูกหลับอยู่อย่างนี้ แต่ทุกคนต้องการไปเที่ยวด้วยกัน
ค่ะ
ทำอย่างไรให้ไปเที่ยวได้โดยที่ลูกนอนอยู่แล้วเราติดเครื่องให้กับลูกนอนนะครับ ซึ่งทริคนี้ใช้ได้เฉพาะรถ EV เท่านั้นนะครับ สวัสดีครับผมกรณ์จากช่อง My Review ช่องรีวิวมาจากใจนะครับ วันนี้เนี่ยผมอยู่ที่เสม็ดนางชีเนาะกับครอบครัวน้องดีเจ
ค่ะ
น้อง JK
หลับอยู่
หลับแล้ว แล้วก็แม่มายเป็นคนถ่ายนะครับ
แล้วก็มาคนถ่าย ค่ะ
ทีเนี้ยถ้าหลับอยู่อย่างเงี้ยพาขึ้นไปนะ อาละวาดแน่นอน ทางออกของเราก็คือจะให้เขาเนี่ยนอนอยู่บนรถ โดยที่เราเนี่ยนะจะตั้งกุญแจไว้ที่ตรงนี้ เราจะตั้งกุญแจไว้ในรถนะครับ แล้วเราก็จะล็อกรถจากแอปพลิเคชัน ของรถ BYD นะครับ ซึ่งวิธีการของเราเนี่ยเราจะล็อกรถอยู่ตรงนี้ เราจะดู status ของรถก็คือว่าตรงนี้เนี่ยมันสตาร์ทอยู่นะ เราจะดูตลอดนะครับ เราขึ้นไปไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วทีเนี้ยวิธีของเราอีกหนึ่งวิธีก็คือว่าใช้โทรศัพท์ของลูกชายนะ เปิด Google Meet แล้วก็ใช้โทรศัพท์ของผมเนี่ยเข้าไปใน Google Meet เผื่อว่าลูกร้องจะได้รีบลงมานะอันนี้คือวิธีของเรานะครับอ่ะมากันเลย
อืม
จริงๆแล้วกุญแจรถเนี่ยเราจะไว้ที่รถหรือว่าพาไปก็ได้นะครับ เพราะว่าเราสามารถดูสถานะของรถเนี่ยอยู่ที่ตรงนี้ได้เลย แต่ว่าวิธีนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปในที่ที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตเนี่ยไม่แนะนำให้ใช้นะครับ ด้วยความที่เราเที่ยวบ่อยเราก็จะใช้วิธีนี้บ่อยนะครับ นี่ตอนนี้เราพูดได้ยินเสียงแล้วเนาะ แล้วเราก็จะเห็นลูกสาวเรานอนอย่างนี้ ถ้าแกร้องไห้เราจะได้ยินเสียง วิธีก็คือว่าถ้าเราจะล็อกรถจากรีโมทนะก็ล็อกได้เลย มันก็ล็อกได้แล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้รถก็สตาร์ทอยู่ จะสตาร์ทอยู่ประมาณ1 ชั่วโมงเลย3 คนครับ10 นาทีนะครับ
ตอนนี้เราดูน้อง JK ผ่านจออยู่นะคะ
สาเหตุที่ที่นี่ไม่ให้ขับรถขึ้นไปเองนะครับ เพราะว่าทางของมันเนี่ยชัน
กลัวกระเป๋าหล่นมาก
มากๆแล้วก็บอกเลยว่าถ้าคนไม่ชินทางเนี่ยเกิดอันตรายแน่ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูทางที่เรา ขึ้นไปเนาะว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ
โอ้โห
การขึ้นเสม็ดนางชีเนี่ยมันอารมณ์คล้ายๆเหมือนกับขึ้นแบบดอยอ่างขางมาเลยนะ
โอ้โห
คนขับเนี่ยต้องเก่งมากๆเลย
ขึ้นลำบากมาก
ใช่ ระหว่างทางมันก็สวยนะ แต่ว่ามันก็มีความน่ากลัวอยู่ ถ้าให้ผมขับขึ้นมาเองผมคงไม่ขึ้นมา แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูวิวกันดีกว่า ว่าวิวมันจะสวยขนาดไหน โอ้โห นี่
โอ
หายเหนื่อย
้
หายเหนื่อยเสม็ดนางชี ระหว่างนี้เราก็ยังดูลูกของเราอยู่นะ
โอเค
ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆนะครับ ได้ยินเสียงนอนแอร์เปิดแอร์อยู่แต่นี่คือเสม็ดนางชี
อืม
โอ้โห สวยงามตามท้องเรื่อง อ่ะเดี๋ยวให้น้องดีเจกับแม่มายก็ถ่ายรูปไปก่อนนะครับ ขอไปเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บเดียว
โอ้ สวยมากเลยอ่ะ ครั้งนี้ที่มาเจ
เมื่อถึงตรงนี้แล้วถ้าเราจะลงกลับไปเนาะเราต้องมารอรถ ที่นี่
เขาจะมีทุก10นาทีค่ะ
ทุกๆ10 นาทีนะครับ มีทั้งขึ้นแล้วก็
ลง
ลงไป จริงๆ ตรงนี้เราอยากจะมาตอนที่มันวิวมันแบบว่ามุ้งมิ้ง มิ้งอะภาษากลาง
พลบค่ำ
พบค่ำมันจะเป็นแบบ
สีทอง เออชมพูทองอาราม
สีส้ม สีชมพู สีคราม สีอะไรไม่รู้ว่ามันสวยงามมากเลย
ว่าสวยมากเลยตรงนี้อ่ะ
แม้กระทั่งตอนนี้มันยังสวยงามเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครมาเที่ยวแถวๆนี้นะ การมาเสม็ดนางชี ในครั้งหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นวิวที่ดีเหมือนกัน มาถ่ายรูปคู่มาถ่ายนู่นนี่นั่นนะครับ
ค่ะ
ถือว่าสุดยอดเลย ตอนนี้เราขึ้นมาบนเสม็ดนางชีนะครับ การสักประมาณแบบว่าเกือบ10 นาทีละ
ค่ะ
ถ่ายรูปกันเพียงพอแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะลงกลับไปแล้วตอนนี้น้องเจเคยังนอนอยู่นะครับ เราก็จะเห็นอยู่นะ ตอนนี้เราใกล้จะลงไปแล้ว ส่วนใครที่อยากจะขึ้นมาเนี่ยให้เตรียมค่าเข้าไว้คนละ
คนละ90 บาท
90 บาทนะครับ เป็นค่าที่เรานั่งรถขึ้นมา ส่วนใครจะเดินขึ้นมาเนี่ยจะต้องเสียคนละ 30 บาท นะครับ ต้องบอกก่อนว่าที่นี่เนี่ยที่มานะมันก็จะเปลี่ยนไปจากครั้งก่อนที่เรามา
เยอะเลย
ครั้งก่อนจะมีแค่ตรงนี้เนาะแล้วก็แถวๆนี้ยังไม่มีอะไรนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่คราวนี้เนี่ยคนไม่ต้องแย่งวิวกันละ มันมีวิวหลาย ๆ ที่ให้หลายมุมให้เลือกถ่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขึ้นมาอยู่บนนี้สักประมาณ 100 คนก็ถ่ายทันนะครับ
อืม
นี่คือเสม็ดนางชี เอาล่ะ จะถ่ายอะไรกันอีกไหมครับ
น่าจะไม่แล้วแหละลงกลับไปเลยก็ได้
ถ้าไม่ถ่ายแล้ว ไปกันต่อ
เย
<laughs> ลงไปข้างล่าง
่
เดี๋ยวเราไปภูเก็ตต่อนะ
โอเค
ส่วนหลาย ๆ คนบอกว่าเราจะ make sure ได้อย่างไรว่ามีดเนี่ยมันไม่ได้ค้าง
อ่า
แล้วก็รถมันยังคงสตาร์ทอยู่เนาะก็เปิดดูแอป BYD เลยครับณตอนนี้เห็นไหมเมื่อกี้มันขึ้นเลข 135 ตอนนี้เหลือ
ค่ะ
134 แล้วก็ตรงนี้มันยัง
เป็นปุ่มสตาร์ท
ติดอยู่เป็นปุ่มสตาร์ทอยู่เป็นสีฟ้าอยู่นะครับ
อ่า
แสดงว่าตอนนี้เนี่ยรถของเรามันกำลังสตาร์ทอยู่ แล้วก็แอร์กำลังเปิดอยู่นะครับ แล้วลูกของเราก็นอนอยู่นะ แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปเป็นชั่วโมงนะ รีบไปรีบเสร็จรีบถ่ายรูปแล้วก็รีบลงไปหาลูกนะครับ เพื่อความไม่ประมาทด้วยนะ เรากลับลงมาถึงรถแล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่าไฟ daylight ของเราเนี่ยติดอยู่เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยรถก็ยังติดอยู่นะครับ แล้วนี่ลูกสาวเรานอนอยู่นะ เดี๋ยวไปดูว่านอนท่านี้อยู่หรือเปล่านะครับกดปลดล็อก โอเค นั่นไง โอเค
หลับสนิทเลย
นี่นะครับก็คือวิธีที่เราใช้อยู่บ่อยๆในการพาลูกมาเที่ยวนะ แล้วลูกของเราเล็กไง แล้วแกก็นอนนะครับเราก็จะให้แกนอนอยู่ในรถนะ เพราะเราเช็คได้ทุกอย่างแล้วก็เปิด Google Meet เพื่อความผิดพลาดด้วยนะครับ เช็คทุกครั้งว่ารถยังติดอยู่หรือเปล่านะครับ เชื่อว่าหลายๆคนที่ไปเที่ยวนะ ถ้ามีลูกเล็กก็จะประมาณนี้ลูกเราประมาณ 3 ขวบกับ 4 ขวบแล้ว ก็ใช้วิธีนี้ได้ แต่ไม่ควรเกินครึ่งชั่วโมงนะฮะ โอเค วันนี้เราขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าอยากให้เราทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ